หน่วยมด
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูฟ้าอีกครั้งนะคะ สัปดาห์นี้เด็กๆเรียนหน่วยมด วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยของมดกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กัน ครูฟ้าก็มีนิทานสนุกๆมาให้เด็กๆชมกันด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปชมนิทานกันได้เลยค่ะ
มดแดงตุ้งแฉ่ง ครั้งหนึ่งมดแดงเบิกบานมาเจอข้าวสารตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง วันที่หนึ่งแบกหนึ่งเมล็ดไม่เหนื่อยไม่เหน็ดตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง วันที่สองแบกหนึ่งเมล็ดไม่เหนื่อยไม่เหน็ดตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง วันที่สามแบกหนึ่งเมล็ดไม่เหนื่อยไม่เหน็ดตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง วันที่สี่แบกหนึ่งเมล็ดไม่เหนื่อยไม่เหน็ดตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง วันที่ห้าแบกหนึ่งเมล็ดไม่เหนื่อยไม่เหน็ดตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง วันที่หกแบกหนึ่งเมล็ดไม่เหนื่อยไม่เหน็ดตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง วันที่เจ็ดแบกหนึ่งเมล็ดไม่เหนื่อยไม่เหน็ดตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง วันที่แปดแบกหนึ่งเมล็ดไม่เหนื่อยไม่เหน็ดตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง วันที่เก้าแบกหนึ่งเมล็ดไม่เหนื่อยไม่เหน็ดตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง วันที่สิบแบกหนึ่งเมล็ดไม่เหนื่อยไม่เหน็ดตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง แบกวันละหนึ่งเมล็ดไม่เหนื่อยไม่เหน็ดตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง
ค่ะเด็กๆ นิทานก็จบกันลงไปแล้วนะคะ สนุกไหมคะ งั้นวันนี้เราไปเรียนรู้เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยของมดกันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว ลันลาลันลา มาฟังทางนี้ เด็กเอ๋ยเด็กดี ฟังสิตั้งใจ นับหนึ่งถึงห้า นั่งเงียบเร็วไว เด็กๆพร้อมไหม ไปเรียนรู้เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยของมดกันเลยค่ะ
ที่อยู่อาศัยของมด เราเรียกว่ารังนะคะเด็กๆ มดบางชนิดทำรังอยู่ใต้ดิน บางชนิดทำรังอยู่ตรงโคนต้นไม้ และบางชนิดก็ทำรังอยู่บนต้นไม้นะคะเด็กๆ และยังมีที่อื่นๆด้วยนะคะ เช่น ที่ที่เป็นที่ชื้นและที่เย็น มดจะอยู่รวมกันเป็นกลุ่มใหญ่ เด็กๆคนไหนเคยเห็นมดกันบ้างไหมเอ่ย เด็กๆอย่าเข้าไปใกล้นะคะ มดตัวเล็กนิดเดียวแต่กัดเจ็บมากๆเลยค่ะ
ค่ะเด็กๆ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยของมดกันไปแล้วนะคะ วันนี้คุณครูก็มีคำศัพท์มาให้เด็กๆฝึกท่องกันด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปท่องคำศัพท์กันได้เลยค่ะ
คำศัพท์ภาษาอังกฤษสำหรับเด็กหมวดแมลง
Bee. Bee.
ผึ้ง
Butterfly. Butterfly.
ผีเสื้อ
Ant. Ant.
มด
Dragonfly. Dragonfly.
แมลงปอ
Mosquito. Mosquito.
ยุง
Spider. Spider.
แมงมุม
Fly. Fly.
แมลงวัน
Bug. Bug.
แมลงปีกแข็ง
Cricket. Cricket.
จิ้งหรีด
Worm. Worm.
หนอน
Beetle. Beetle.
ด้วง
Caterpillar. Caterpillar.
ดักแด้
Centipede. Centipede.
ตะขาบ
Cockroach. Cockroach.
แมลงสาบ
Flea. Flea.
หมัด
Grasshopper. Grasshopper.
ตั๊กแตน
Ladybird. Ladybird.
เต่าทอง
Moth. Moth.
ผีเสื้อกลางคืน
Scorpion. Scorpion.
แมงป่อง
Slugs. Slugs.
ทาก
Snail. Snail.
หอยทาก
Termite. Termite.
ปลวก
Wasp. Wasp.
ตัวต่อ
ค่ะเด็กๆ คำศัพท์จบลงไปแล้วนะคะ เด็กๆ ท่องคำศัพท์ตามกันได้บ้างไหมเอ่ย วันนี้เด็กๆ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยของมดกันนะคะ ที่อยู่อาศัยของมดเรียกว่ารัง มดบางชนิดทำรังอยู่ใต้ดิน บางชนิดทำรังอยู่ตรงโคนต้นไม้ แล้วก็ยังมีมดบางชนิดทำรังอยู่บนต้นไม้นะคะ วันนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย